สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเป็ดหูหมี Channel นะครับวันนี้จะมา rank solo นะครับผมวันนี้ผมไม่ได้เล่นคริสซี่นะครับผมจะมาเล่นเรียวมะก็ในเกมนี้เนี่ยจะเป็นดาวสุดท้ายนะครับผมดวงสุดท้ายเลยก่อนที่ผมจะขึ้นคอนนะฮะถ้าชนะเกมนี้เนี่ยผมก็จะขึ้นคอนเลยนะครับผมโอเคนะครับเรียวมะในคลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามรับชมกันในคลิปเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมนะฮะมีน้องๆหลายคนนะครับผมมาเม้นนะฮะผมเล่นคริสซี่ EP กับทีมนี้นามนะครับผมนะฮะผิดหวังเหลือเกินครับผมช่องนี้ลงแต่คริสซี่นะฮะโอเคครับผมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมไม่ได้เล่นคริสซี่แล้วนะครับผม สุดท้ายครับผมอีหลอบเดิมนะฮะไม่คริสซี่นะฮะแฟลตนะครับไม่แรดนะครับ ก็คงจะเป็นเรียวมะไอริซูก้านะครับผมนะฮะสลิม นะครับ carry นานๆครั้งครับผมก็เดี๋ยวขึ้นคอนก่อนนะครับผมถ้าใครอยากให้เล่นตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ถ้าขึ้นคอนแล้วเนี่ยผมก็จะลองเล่นตัวใหม่ๆดูนะครับผม <laughs> นะครับช่วงนี้ก็รีบไต่ rank ก่อนนะฮะ พยายามเอาตัวที่เราแบบมั่นใจครับผมนะฮะเล่นบ่อยๆนะครับโอเค เจอยอนนะฮะ ยอนเนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่อง damage per second ครับผม DPS ครับผมนะฮะพองั้นแล้วเนี่ยไอเทมชิ้นแรกที่ผมจะขึ้นเนี่ยก็จะเป็น Sonic Boots นะฮะ เป็น boost ซับ damage นะครับผม เนี่ยผมขึ้นรองเท้าขึ้นมาก่อนเลยฮะแล้วก็ rune ในเรียวมะเนี่ยผมใช้เป็น rune เจาะเกราะ100นะครับ โอเคนะฮะ Sonic Boots นะครับผม พยายามแทงไกลๆครับผมเก็บ creep เก็บอะไรไปก่อนฮะช่วงนี้ก็ ยังเล่นระยะแข่งกับยอนไม่ได้ครับผมเพราะ carry มันยิงไกลฮะ เรียวมะเนี่ยถูก nerf skill 2ครับผมระยะมันก็เลยแบบ ยังสู้ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะฮะ carry นะฮะ โอเคได้ละ Sonic Boots ครับผม รอ โอเคไม่เป็นไร แผ่นนี้ก็พยายามลัด creep ด้วยนะ กดได้กดนะฮะลัด creep ได้ก็ลัด creep ไปนะครับผม โอเค น่าเสียดายนะน่าจะเก็บ creep ไว้ให้มูหลาดเล่นนะ ข้างบนฮะโดน เก็บนะครับผมทาร่าฮะเจอไอรีกับเซฟิตนะฮะ ทำเวลาครับทำเวลา โอเคสวย ยอน โซโล่ก่อนโอเค ทีละตัวนะครับ ถ้า ulti ของ Ryoma เนี่ยฟื้นฟูนะฮะถ้าใช้กับ creep นะครับผมฟื้นฟู50ใช้กับฮีโร่เนี่ยฟื้นฟูเต็มเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเลือดหมดก็ยังไม่จำเป็นต้องกลับบ้านก็ได้ครับผมถ้ายังไม่เข้าตาจนนะฮะ สกอร์ตอนนี้ 1-1 ครับผมเวลาในเกมก็2นาทีนะจะ3นาทีแล้วครับผมโอ้โห เอากดผิด ไม่ใช้ skill 1นะฮะ ไปโดน flicker เฉยโอเคไม่เป็นไร จอเล็กนะครับผม iPhone 7 นะที่ผมเล่นเนี่ย พยายามดู minimap ครับผมนะฮะเราตี สบายจริง ก็ดูเชิงก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งเร่งรีบตัวเองนะฮะ แอบพุ่มแอบอะไรนะฮะดูเชิงก่อนว่าฮีโร่มันหายไปไหนหมด ผมก็เป็นคนที่เล่นไม่เก่งนะฮะก็นะครับ แนะนำได้นิดหน่อยๆนะครับผมก็ถ้าใคร เล่นบ่อยๆก็แนะนำเอ้ยโตโร่ โอเคไม่เป็นไรก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับผมผมรับฟังนะฮะ ก็ดาวดวงสุดท้ายครับผมก่อนขึ้นคอนนะฮะมักจะเป็นอาถรรพ์ครับผมนะจริงหรือเปล่านะครับ <laughs> rank solo นะฮะไม่เคยหวั่นครับผมนะฮะแพ้ดาวรถเล่นใหม่ครับผมแต่ว่าเสียเวลาจริง คือผมไม่สนใจนะว่าช่วงนี้เน็ตมีปัญหาหรือเปล่าผมกด rank เลยนะฮะคือแข่งกับเวลาครับผมช่วงนี้เนี่ย นะครับเพราะว่า ฤดูกาลใหม่เนี่ยในซีซั่นที่8นะครับจะ re-rank ตอนสิ้นเดือนนี้แหละนะครับผมวันที่1เดือนหน้านะครับผมเป็นซีซั่นที่8นะครับผมก็คือ re-rank นั่นแหละ นะครับก็พยายามเอาคอนให้ทุกซีซั่นนะครับผมนะฮะ <laughs> ถ้าใครไม่ค่อยมีเวลาเล่นก็ไม่เป็นไรก็ได้ครับผมมันเป็นแค่เกมนะฮะแข่งกับตัวเองก็พอ นะครับไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมเล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องไป ซีเรียสหรือจริงจังอะไรกับมันมากครับผมนะฮะ ก็เล่นเพื่อความบันเทิงนะฮะ บางคนเนี่ยเล่นจนหน้ามืดตามัวนะครับผมนะฮะเวลาแพ้ทีก็วีนคนรอบข้างครับผมนะไปทั่วเลย โอเคครับผมมาพิซซ่านากอนครับ แทง สวยเซฟิโดไม่โดนฮะ มีหน้าก็ห่วงครับแอปพิซซ่านากอนก็ห่วงโอ้โหไม่ได้อะเสียเลย โอ้เพื่อนก็ตายครับผมตาย2เลยมีหน้ากับมิลาดฮะ โอเคครับผม Broken Spear ฮะ ตัวโล่นี้มันถึงนะเดี๋ยวผมจะออกเป็นมุรามาสะเลยนะครับผมปกติแล้วเนี่ยเซตเดิมเนี่ยผมจะออกฟอสเคปเนี่ย ตายตายตาย โอ้ย ยอนเน้นตัวดีเลย ผมจะขึ้นมุรามาสะมาก่อนนะผมก่อนฟอสเคปนะครับ ก็จะบางหน่อยแต่ว่า damage แรงแน่นอน เฮ้ย <laughs> มันต้องมีแบบนี้สินะ
Got a lot of blood on my hands.
สกอร์ตอนนี้ 4-7 ครับผมนะฮะเวลาในเกม6 นาทีครับผม ป้อมยังไม่แตกนะ โคตรเหนียวนะฮะ ใจเย็นสกิซี่
I am but a drifting.
tower ก่อน tower ก่อน สวยไหมเนี่ยแทง โอ้โหรอดว่ะ ปาดสวย ตายหมด Timing ดีมาก โอ้ย ตาย3เลยครับผมทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ ป้อมนี้เป็นของเรา อย่างง่ายดายครับผมนะฮะยอนไม่กล้าซ่าหรอกนะครับ จริงๆ flicker ไปฆ่าก็ได้นะ กันเหนียวดีกว่านะ เก็บ flicker ไว้ ฉุกเฉิน โอเค ทำเวลาครับผมนะฮะพามให้เร็วเวลให้ไวนะครับผมถ้าทำได้ก็เอาดาวไปเลยฟรีๆนะ <laughs> นะครับ บางคนเฮ้ยพี่ทำไมเล่นเกมลงแรงเนี่ยทำไมไม่ตึงเลย ทำไมชิวๆก็แน่นอนอยู่แล้วครับผมนะฮะเวลาแพ้เนี่ยก็สามารถเก็บดาวใหม่ได้ครับผมนะฮะ ยิ่งเล่นบ่อยนะยิ่ง ประสบการณ์เรายิ่งเยอะนะครับผมเราก็จะยิ่ง เห็นข้อผิดพลาดนะครับแล้วก็จะเกิดความชำนาญกับฮีโร่ที่เราเล่นบ่อยๆนะครับผม นะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยเวลาผมแพ้เนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสหรอกนะครับซีเรียสอยู่เรื่องเดียวนะฮะเวลาที่แบบเล่นแล้วเน็ตมัน ping นะครับผมโอเคครับมุลาดขอ buff
I am but a drifting shade.
สกอร์ตอนนี้ก็ผมนะฮะ7-9นะฮะเวลาในเกมก็8 นาทีแล้วนะครับผม ผมต้องยกเลนไปช่วย mid lane บ้างแล้ว ไม่ทันขัดคำนะฮะ ตัด buff ฟ้าเขาแล้วก็ไปแจกเขานะฮะมูลาด <laughs> ก็จังหวะเมื่อกี้ครับไม่มีคนโซนให้มูลาดนะมูลาดก็เลยเล่นยาก นะครับ มีมูลาดอยู่ในทีมเนี่ยเขาจำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงนะฮะ
Do you not hear the ghosts?
ยิ่งถ้าเกมไหนที่แบบมีแบบตัวล้วงอย่างเซฟิตอะไรแบบนี้นะฮะ ไอริอีกนะครับ จำเป็นต้องมีคนคอยเดินคุ้มนะฮะล่างซ้ายแล้วก็คอยเป็น backup นะครับผมจังหวะนี้ผมทิ้งป้อมเลยนะ ไม่ไหวนะฮะ เวลาเล่นก็ใช้สตินิดหนึ่งครับผมนะฮะไม่ใช่แบบ ดันทุลังนะฮะพยายามรักษาป้อมนะฮะจนวินาทีสุดท้ายครับผม เราอย่าพยายามเสียป้อมแล้วก็เสียคนนะฮะ อย่าไปแถมนะฮะเดี๋ยวจะเป็นกำไรครับผมโอเควับกลับไปเติมเลือดนะฮะ ไม่ไปดีกว่านะครับ รู้สึกว่าเขาไปเล่นข้างบนกันนะฮะ โอเคเราก็ดันยาวๆเลยนะ ผมบิว item มาเป็นแบบแนวแบบเจาะป้อมเลยนะ ตบป้อมมานะฮะ
A lot of blood on my hands.
โอเคสวยฮะมูลาดเก็บยอน คิซี่เราตายฮะ โอ้โหจบแล้วไฟจบแล้ว ต้องรีบเคลียร์แล้วนะตรงเนี้ย เคลียร์ป้อมก่อนฮะ
I have nice things.
สวยฮะ เห็นใน map 2ตัวนะครับผมโอเค3ตัวละพยายามเช็ค minimap ครับผมตอนนี้ Abyssal Dragon ก็เกิดแล้วเราก็ ไปเคลียร์ wave เลนกลางก่อนแป๊บหนึ่งฮะ9 ต่อ 13นะสกอร์ตอนนี้เวลาในเกมก็จะ10นาทีแล้วไม่เป็นไรฮะ ยังไล่เลี่ยกันอยู่นะครับผมยังไม่ห่างกันมาก ไม่ถึง โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ไอ้นี่เอาเนี่ยผมน่าจะแห้งอะนะ เจนโดนอีกแล้ว
I walk a lonely road.
โอเคเคลียร์ wave ฮะ ต่อที่มังกรฮะ แก๊ง5ฮะ ทำเวลาเลยนะ skill เรา cooldown ไวอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวรอ
I've got a lot of blood.
สวยโอเคฮะแฟดมาพอดี มาตาย โอเค cooldown โคตรไวอ่ะเดี๋ยวเคลียร์ wave แป๊บ โอเคฮะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน ได้ไหมโอเคฮะสวยมีทาร่าเขาดักหน้าอยู่ บอกเลยฮะ skill ผิดผิดถูกฮะโคตรมั่ว <laughs> นะครับ ไม่รอช้าครับจบได้จบนะฮะ ดาวอาถรรพ์นะครับผมขึ้นฟิลเลอร์ทูนะครับผมนะฮะดับแดงครับผม สายตบป้อมนะฮะ รอแทงโอ้โหไม่ได้ว่ะ โอ้โห ไปละ
Do you not hear?
ก็ขึ้นบ้านไม่สำเร็จนะฮะ โอเค warp ก็ไม่ warp ดีกว่าครับผมนะฮะเดี๋ยวไปเคลียร์ wave อีกเลนหนึ่งฮะ มาเลยมีหน้า
I am but a drift.
สกอร์ตอนนี้ก็ไล่เลี่ยกันนะฮะ 13-15 ครับผมเวลาในเกมก็จะ 12 นาทีแล้วครับ
I've got a lot of blood.
สู้สุดใจครับผมอย่ายอมแพ้นะฮะ ผมเล่นเนี่ยลงแรงนะครับผมไม่เคยกดยอมแพ้เลยนะ อันนี้พูดความจริงเลยนะครับผม ไม่ได้ตอแหลนะฮะ แต่ถ้าเล่นโหมดธรรมดาเนี่ยกดประจำนะฮะยอมแพ้เนี่ย <laughs> บางครั้งก็เข้ามานะฮะ เล่นแป๊บๆก็มีธุระเร่งด่วนฮะโอ้จังหวะนี้เดี๋ยวต้องไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วฮะ ก็พยายามเคลียร์นะฮะเคลียร์เลนก่อนไฟนะฮะ มาดิมาดิเอาปะล่ะ สวยมั้ยเนี่ย สักตัวแล้วแหละโอเคฮะ
Can't nice things.
รู้สึกว่าจะเห็นแวบๆนะไม่เป็นไรปล่อยไป นี่แหละครับผมสาเหตุที่ผมขึ้นมุรามาสะเป็นชิ้นที่3นะฮะ คือบางครั้งเนี่ยเรารอขึ้นไอเทมชิ้นที่4ชิ้นที่5ชิ้นที่6เนี่ยมันอาจจะไม่ทันนะจังหวะเราไฟเนี่ยตบเข้ายากนะ เซฟิตกับโตโร่นะครับผม
I am but a drifting shade.
ยิ่งถ้าได้ Curse of Death นี่ครับผม ช็อกนะครับผมไม่เป็นไรครับ ก็เล่นแบบนี้แหละนะครับ มันต้องมีคนใดคนหนึ่งเนาะออก ไอเทมแบบ ลดฟื้นฟูนะฮะ ทำไมพี่ไม่ออกล่ะ <laughs> ก็ไม่ออกนะฮะ ขอแรงๆหน่อยขอแทงแบบคอมโบชุดเดียวตายครับผม โนเนียกันอยู่ที่ Dark Slayer มาโตโร่กับโตโร่เหอะมา เนี่ยครับผมยิ่ง damage เราเยอะนะจังหวะการแทงนะฮะ ultimate skill ใส่ฮีโร่นะฮะ
I've got a lot of blood on
มันก็จะเพิ่มการฟื้นฟูที่เยอะขึ้นด้วยนะครับผม แทงย้อน ย้อนไม่ตายเอาแฟดเอาย้อนอีกย้อนจะตายแล้ว โอ้ย skill cooldown ไม่เสร็จ โอ้เสียดาย ไม่งั้นเนี่ยได้ย้อนเลยนะครับผมนะฮะ โอ้ไม่เป็นไร คันเลยหิวจัดนะฮะง่ายนิดเดียวเองนะฮะถ้า passive ขึ้นนะฮะโอ้โหถ้าสัก skill ก็ได้นะผมนะย้อนไม่รอด แต่จังหวะเมื่อกี้ก็เยอะด้วยแหละนะครับผมเข้าไปกลางวงเลยนะ เพื่อนก็เติมช้าไม่เป็นไรครับผมเป็นความผิดของผมเองแหละที่ผมใจร้อนนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย ค่า The Flash เสร็จเนี่ยผมยังมีท่า flicker ไว้หนีนะผมก็ flicker หนีก็ได้นะครับผมจังหวะเมื่อกี้ไม่เป็นไรโอเค โอเคลุยกันต่อครับผมนะฮะนักรบย่อมมีบาดแผลเสมอนะครับผมสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนำศพทหาร <laughs> มาเป็น วรรคเป็นเวรเลยครับผมคำ
I walk a lonely road.
คม Help me เดี๋ยวช่วยตีเดี๋ยวช่วยตี แฟดโอ้สวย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 แทงดอกตายโอ้โหเขาได้ dark ว่ะ เฮ้ยโอเคอยู่นะ เก็บหมดโอ้โหจบเรียบร้อยครับผมนะฮะน่าจะจบได้แล้วนะครับผม เขาเสียเปรียบนะ เขาได้ dark ก็จริงนะครับผมแต่ว่า เขาเสียเปรียบเรื่องเลือดนะโดน dark โดนเราหลอยนะครับผมนะเลือดหายหมดเลย โอเคฮะจังหวะเมื่อกี้แฟลตก็ไม่ได้ไป gank กับเพื่อนโอ้โหโชคดีเลย แฟลตมันมาเล่นกับเรานะฮะ จังหวะ fight เลยได้เปรียบนะฮะ โอเคครับผมจบได้แล้วแหละเดี๋ยวผมวิ่งไปจบกับเพื่อนดีกว่านะครับผมนะผม build item มาเพื่อสิ่งนี้แหละมาตีบ้าน <laughs> โอเค เฮ้ย ไต่ rank กันมาอย่างยาวนานครับผมนะโอ้ยเนี่ยกด rank solo ยาวๆเลยครับผมนะ จบแล้ว Ryoma นะฮะโอเคนะ MVP ด้วย ไม่เป็นไรนะฮะไม่ใช่สาระสำคัญนะ last shot เพื่อนล้วนๆ <laughs> นี่ครับผมเนี่ยผมเล่น rank solo มาก็ ชนะกันยาวๆเลยนะติดต่อกัน7ครั้งกันนะครับผมก็พยายามกดรัวๆนะ โอเคนะ ก็คลิป Ryoma ก็คงมีประมาณนี้แหละนะครับผมนะการเล่น Ryoma ก็ไม่ยากครับผมพยายามออก item แก้ทางกับฮีโร่ที่ยืนเลนเดียวกันกับเราด้วยฮะจะทำให้เราเนี่ยยืนเลนได้ง่ายขึ้นฮะเก็บเวล แล้วก็เก็บ XP ได้ง่ายขึ้นนะฮะเก็บเงินนะครับผมโอเคนะครับผมก็ถ้าเลือดหมดนะฮะปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเล่น Ryoma นะฮะเรามักจะใช้ท่า passive แล้วก็แทงนะเพื่อเก็บ creep แต่ว่าในแผ่นนี้เนี่ยก็พยายามใช้ ulti ใส่ creep ไปเลยนะฮะเพื่อเราที่จะเอาเลือดนะฮะแล้วก็ค่อยใช้ skill 2นะหรือปาด ตัว passive นะฮะโอเคก็ได้ครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับผมที่เป็นกำลังใจจนผมเนี่ยไต่ rank Con ได้สำเร็จนะครับในซีซั่นที่ 7 นี้นะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืม Subscribe และแชร์ที่ช่องเป็ดหูหมีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนนะฮะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็รอติดตามชมได้เลยฮะสวัสดีครับ1ไลค์1แชร์เท่ากับ1กำลังใจให้คนทำคลิปนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องเป็ดหูหมีนะฮะโอเคครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย